สวัสดีค่ะสิพามาเบิงเจมาจากกรุงเทพค่ะเหมารถแท็กซี่มาเลยค่ะ มาศาลหลักกิโลค่ะ มาเหมาลอตเตอรี่หนึ่งเจ็ดค่ะ
แปดเก้า
เจ๊ใหญ่มาจากกรุงเทพเหมาลอตเตอรี่ทั้งแผงค่ะ
อันนี้แปดร้อย
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เหมาทั้งแผงครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเหมาทั้งแผงครับ
สองพันเจ็ด
แผงหาทุกแผง
เอาจัดอีก
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
นี่นะครับ นี่นะครับ เจ๊ไก่เหมาทั้งแผงนะครับ
สองพันเจ็ด
เจ๊ไก่โคราช
พอแล้วมั้ง
เอาพอแล้ว
พอแล้วมั้งพอ
เอาพอแล้วนะครับพอแล้วพอพอพอทั้งหมดกี่ใบครับ
แม่รับได้สี่ร้อยพอแล้วพอแล้วจ้ะ
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
หมดครับ
ปาโถ
ได้แล้วจ้ะได้ได้ร้านแล้ว
ได้แน่นอนร้าน
ได้ร้านแล้วจ้ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ๊ถือหน่อยครับเจ๊ถือหน่อยครับถือถือหน่อยครับถือหน่อยครับถือหน่อยครับถือโชว์แบบแบบเป็นรูปไพ่หน่อยครับเอาแบบขยายออกเป็นรูปไพ่หน่อย
เป็นรูปไพ่เลย
โอ้ย
ไม่ตายนะตาร
วย
ไม่นะรวยรวยรวยเอารวยเฮงเฮงเฮงรวยรวยครับ ทั้งหมดกี่ใบประมาณร้อยกว่าใบได้ไหม
เจ๊ไก่หัน
ทั้งหมดซื้อไปทั้งหมดเท่าไหร่เอาง่าย
ไม่รู้ก็
สี่หมื่นกว่าบาทสี่หมื่นก็ใบละใบละเท่านั้นก็โอ้เกือบร้อยใบ
ชุดละสองใบ
อืม
นี่แหละครับ ได้
เอาขอให้รวยครับ
ได้ดวงอะไรนะ
ฮะ
จุดได้อะไรนะ
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอาหมดเลยใช่ไหมครับนี่
เจ๊ค่ะ
โอ้ยก็ไม่รู้นะ พอบอกหาเขาก็โทรมาเลยอ่ะ
เอา ขอให้รวยขอให้รวยครับ
ชุดสุดท้าย
ชุด
พอแล้วลูกพอพอ
พอแล้วนะครับพอแล้ว
พี่ไก่พี่ไก่ผมขอเบอร์หน่อย
เบอร์อะไร
ขอเบอร์หน่อย
มันก็จีดังใหญ่แล้ววะ
เออขอขอ
เหมารถมาจาก
นี่แหละ
ไม่เป็นไรหรอก
เพิ่นเหมารถมาเลยเด้นี่
เก้าห้าเจ็ดแปดสามหกเจ็ดเก้า
ขอบคุณครับ
อืม
อากาศเด้อ
เอาแต่วันนี้เราก็จะได้ลุยเอ้อวันที่ประมาณ
จะไปต่ออีกเนี่ย
เอาขอให้โชคดีขอให้หมันหมันเกือบร้อยใบ
คุณแม่เอาอีกไหมคะ
อุ้ยพอ
พอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้วเต็มกำแล้วเนี่ย
ค่ะเต็มกำเต็ม
อะไรอีกอ่ะ
แผงมีซ้ำนี่ค่ะ คุณแม่
หมดแผงมีซ้ำนี่
ก็ได้ค่ะ
เอามาชุดเดียวเอามา
เอามาชุดเดียวเอา
ให้คุณแม่เลือกค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอาห้าใบเอาสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะเจ็ดร้อยค่ะ
ไม่ได้นับด้วยเนาะน่าจะประมาณสัก
เป็นปึกเลยค่ะ เป็นปึก
ที่เป็นเงินเป็นสี่หมื่น
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะเป็นจุดได้ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
หาได้ยากนะคนที่จะซื้อหวยได้ถึงสี่หมื่นนะครับ
เจ๊ไก่มาจาก
ใน ชีวิตเนี่ย
โคราช
ครั้งแรกเนี่ย
เอาครั้งแรกในชีวิตนะครับ เอาขอให้รวยขอให้รวยครับ
เงินขาดอีกร้อยหนึ่งแป๊บนึง
ขอให้รวย
ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
ส่วนมากจะไม่ค่อยเล่นอันนี้นะ จะเล่นแต่ใต้ดิน
เจ๊มาจาก
กรุงเทพ
กรุงเทพเหมารถแท็กซี่มาเลยบ่คะค่ะ
ใช่
โอ้ยใจนะนี่นะใจนะคนบุญน่ะ
มาจากกรุงเทพเหมารถแท็กซี่มา
ค่ะ
เนาะ
เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้ย เนี่ยผมซื้อแค่สองใบนี่ก็สุดยอด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ
เอานะครับ เฮงเฮงรวยรวย
ค่ะรวยๆปังๆค่ะ
ไป
คน
โชค
นะเดี๋ยว
โคราช
ดีนะ
กลับไป
นะครับใจถึง
คะ
ลาตากับ
ค่ะ
ใจโอ้ใจแท้เราคนโคราชนี่เนาะ
ยายก่อน
คนโคราชนี่ใจนะจะบอกให้
โอ้ใจแท้ ซื้อหวยหมดเป็นหมื่นสี่หมื่นนะเกือบครึ่งแสนนะ
โอ้ย
ซื้อหวยเกือบครึ่งแสนครับ
เจ๊ไก่คนโคราช
ครับ ครับตัดสีครับจริงครับ
ไก่คนโคราชค่ะเจ๊ไก่
เดี๋ยว
ครับ
เพิ่นมาขอ
ไปกลับไปลาตากับยายก่อน
นะไป ไปลาตาก่อนนะครับ
มาขอเลข
ลาแล้วไม่ลารับจะกลับมาใหม่เมื่อ
เฮ้ยกลับมากลับมาสิ
เมื่อเมื่อหนึ่งเจ็ดออก
ไม่กลับได้ไง
คุณแม่ไก่จะกลับมานะครับหลังจากที่
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เหมาลอตเตอรี่มีเท่าไรรับหมดนะครับทั้งหมดประมาณสัก ห้าหมื่นแล้วปะที่เป็นเงินก็ห้าหมื่นนะครับเหมาลอตเตอรี่ โอ้ใจมากครับใจใจนี่เป็นลูกชายครับ อ๋อ เอา ขอซะ
สาธุ ตาจันตาสียายมี ลูกเสี่ยงโชคได้แล้วนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งขอให้ออกตัวนี้นะ ลูกจะได้กลับมาใหม่ ลูกจะได้ทำตามที่ลูกตั้งใจเอาไว้ ก็ขอให้ตากับยาย จะตามไปก็ได้นะ
อืม
จะตามลูกไปก็ได้นะ ลูกจะไปศรีสะเกษต่อจ้ะจะไปทำบุญที่ศรีสะเกษต่อนะคะ
ที่
ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะคะ
สาธุ
ขอโชคขอลาภ
สาธุ
สาธุ
ให้ลูกนะคะ เดี๋ยวลูกจะกลับมาอีกจ้า
เอาละ
เจ๊ไก่ค่ะเหมารถมาจากกรุงเทพ
ได้กลับมาใหม่แน่ๆครับผมดูแล้วได้กลับมาแน่ครับได้กลับมาแน่
ไปกลับมากลับมา
เหมาลอตเตอรี่หมดแผงเลยค่ะ
ไปครับเดินทางปลอดภัยไปศรีสะเกษเพื่อที่จะไปทำบุญต่อเนาะตลอดอ่า
เลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ กลับแล้วค่ะเพิ่นกลับแล้วค่ะ
แม่ไก่เนาะ คนโคราชใจถึงจึงสุดโอ้โห หาว่าไปเด้อครับนั่นถ้าถูกหนึ่งเจ็ดมานี่
เจ๊ไก่
ห้าหมื่นบาท
อืม
ที่เป็นเงิน
เจ๊ไก่คนโคราช
โคราชคนบ้านเดียวกันเลย คุณบ้านเดียวกันเลย
เออแล้วเขาไปอยู่กรุงเทพบอกเขาบอกเขามาจากกรุงเทพ
เออเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เนาะนะครับ
เจ๊ไก่คนโคราชเด้อค่ะ
มีใครมีโชคมีลาภ
ไปมีโชคมีลาภเด้อค่ะ สาธุสาธุกับเพิ่นค่ะ เพิ่นได้โชคได้ลาภก็ไป แบะเหมาหมดแผงค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเพิ่นมาขอที่ศาล ตาจันยายมี ตาเซ่ค่ะศาลหลักกิโล กิโลให้โชค ขอจบสำเร็จเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ